เดี๋ยวจะพูดแข่งกับเสียงน้ำตกนะคะ คดีเมื่อวันที่ 7เนี่ย นายสายันสุจันทร์เนี่ยฟ้องดิฉันเรื่องพรบคอมพิวเตอร์3กระทง เรื่องการสวมฮิญาบของนักเรียน ในโรงเรียนวัดปทุมวนารามแล้วก็ มีภาพหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุข ใช้ภาพมุสลิมทุกภาพเลยนะคะมารณรงค์ให้มีการฉีดโควิด แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งเนี่ยดิฉันนำมาจากเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ได้เอ่ยถึงการสอนอิสลามศึกษาในโรงเรียน แล้วมีการนำไปทดลองสอนใน3จังหวัด5จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายร้อยโรงเรียนแล้วก็ปรากฏว่าผู้ปกครองนั้นให้การยอมรับและก็สนับสนุนและเห็นว่า ผลที่ได้เนี่ยได้ผลเป็นที่น่าพอใจผู้ปกครองเนี่ยเห็นดีด้วย ทางกระทรวงศึกษาธิการโดยคุณปาตินาวงศ์เลขาเนี่ย ก็มีความเห็นว่าเมื่อการสอนอิสลามศึกษาใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้มันได้ผลประกอบกับการสอนจริยธรรมในโรงเรียนหรือว่าคุณธรรมจริยธรรมของบุคลากรหรือประชาชนในสังคมตอนนี้มันค่อนข้างจะตกต่ำถ้าปล่อยไปเนี่ยมันก็จะทำ เมื่อกลางวันเนี่ยดิฉันพูดถึงเรื่องคดีไปไม่จบนะคะเพราะแบตเตอรี่หมด เนื่องจากว่าใช้ ถ่ายคลิปวิดีโอค่อนข้างเยอะที่วัด ขอเริ่มใหม่แล้วกันนะคะขอพรบคอมพิวเตอร์ที่นายสายันฟ้องดิฉันเนี่ย มี3กระทง ก็แยกเป็น3หัวข้อนะคะ มีเรื่องฮิญาบ ชุดนักเรียน แต่ง แล้วก็คลุมฮิญาบ อันนี้ แล้วก็เรื่อง จริยศึกษา แล้วก็ ภาพที่กระทรวงสาธารณสุข รณรงค์การฉีดโควิด โดยใช้ภาพมุสลิมทั้งหมดทุกวัยทุกเพศ นะคะดิฉันเกริ่นหัวข้อว่าตกลงว่าประเทศไทยเนี่ย เปลี่ยนแปลงเป็นรัฐอิสลามไปเรียบร้อยแล้วโดย มีภาครัฐให้การสนับสนุน อันนี้คือ3ประเด็น3หัวข้อ3กระทง ที่เขาฟ้องพรบคอมดิฉันนะคะ อธิบายเป็นข้อๆไปดังนี้เรื่องฮิญาบนั้นเนี่ย ดิฉันได้โต้แย้งไปเรื่องการแต่งตัวตามหลักศาสนาอิสลามในโรงเรียนวัดนั้นน่ะ มันเป็นข้อยกเว้น ซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตจาก เจ้าวาดหรือผู้บริหารสถานศึกษา ในเมื่อเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ย สิทธิ์ขาดอยู่ที่คณะสงฆ์และคณะผู้บริหาร ประเด็นนี้จึงศาลจึงยกฟ้องนะคะกระทงเนี้ยศาลยกฟ้องเรื่องฮิญาบ เรื่องที่สองเนี่ย เรื่องการสอน จริยศึกษาโดยดิฉันนำ แคปข้อมูลมาจาก หน้าเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่เผยแพร่มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 เป็นบทความของนักวิชาการการศึกษา เป็นมุสลิมเนี่ยนะคะชื่อคุณฟาตินาวงเลขา ได้เอ่ยถึงการทำการวิจัยการเรียนการสอนอิสลามศึกษาใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้มีการทดลองเรียนทดลองสอนปรากฏว่าได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียน เขาก็เลยมองว่าจะใช้เป็น โมเดลในการสอนจริยศึกษาในโรงเรียนทั่วประเทศ อันนี้ดิฉันพูดถึงสิ่งซึ่งยังไม่เกิดขึ้น นะคะเขาบอกว่าจะใช้ อิสลามศึกษาโมเดลเนี่ย ในการจัดการเรียนการสอน จริยศึกษา ให้นักเรียนทั่วประเทศ จะใช้นะคะคำว่าจะใช้เนี่ยก็คือมันยังไม่เกิด แล้วดิฉันนำมาขยายความว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเนี่ย จริยศึกษาแบบไทยๆแบบพุทธน่ะก็จะไม่มีแล้ว ก็จะคือจะโดนกลืน ก็คือจะหายไปจากสังคมไทยเลยนะคะ ทีนี้ทางตำรวจสภ.สายบุรีเนี่ย ก็ทำหนังสือสอบถามไปที่กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการเขาก็ตอบมาว่าสิ่งที่เขากำลังสอนอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือมีวิชาพุทธศาสนามีทุกอย่างปกตินะคะเพราะสิ่งที่เขากำลังสอนเนี่ยมันก็ตอบตามจริงตามสิ่งที่เขามีแต่สิ่งที่ฉันพูดนะมันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่จริยศึกษาของอิสลามเนี่ยจะมาแทนที่พุทธศึกษา ซึ่งประเด็นนี้ก็คงจะต้องมีการอุทธรณ์แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมไปนะคะเพราะฉะนั้น การที่นายสายันหรือว่ามุสลิมไทยโพสต์เนี่ย นำไปประโคมข่าวเกินจริงหรือเวอร์วังว่านายกสมาคมเนี่ยโดนพิพากษาตัดสินจำคุกที่ศาลปัตตานีโดยที่ไม่กล่าวถึงรายละเอียดแล้วก็ส่วนนายสายันก็มีการกล่าวสรุปตอนท้ายๆ เข้าข้างตนเองว่า นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ เขาสามารถนำคนที่ ให้ข้อมูลเท็จเรื่องอิสลามเนี่ยเรื่องศาสนาอิสลามมาลงโทษได้คนละประเด็นนะคะฟังดีๆสิ่งที่ศาลท่านลงโทษเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนามันเป็นเรื่องพรบคอมพรบคอมก็คือความเท็จความจริงเท่านั้นเองแต่ประเด็นเนี่ยดิฉันชี้แจงดิฉันสามารถชี้แจงต่อไปได้นะคะประเด็นเรื่องจริยศึกษาเนี่ยคือเราพูดถึงสิ่งซึ่งยังไม่ได้เกิด แต่กระทรวงศึกษาตอบสิ่งที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันซึ่งก็ไม่ผิดนะคะแต่เรามีหน้าที่อุทธรณ์และชี้แจงให้ศาลทราบต่อไป ในขั้นต่อไปนี้นะคะส่วนเรื่อง การนำภาพชาวมุสลิมทุกเพศทุกวัยทุกอายุเนี่ย มาเป็นพรีเซนเตอร์ในการรณรงค์การฉีดโควิดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยโดยกระทรวง สาธารณสุขนี่นะคะดิฉันก็พูดไปว่า แสดงว่าเนี่ยตกลงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนเป็นรัฐอิสลามสมบูรณ์แบบโดยมีภาครัฐให้การสนับสนุนอันนั้นดิฉันพูดในประเด็นที่เห็นด้วยสายตาตนเองแล้วถ้าเกิดคนอื่นที่มามองเห็นภาพเหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นรัฐอิสลามแล้วใช่ไหมแต่ยังไงก็แล้วแต่ในวันนั้นที่สืบคดีเนี่ย ดิฉันไม่ได้นำหลักฐานไม่ได้นำอะไรไปเลยคิดว่าแค่อธิบายว่ายกตัวอย่างเฉพาะกฎหมายมรดกและครอบครัว ที่แยกออกมาใช้เป็นการเฉพาะในมุสลิม5จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมันก็เป็นเรื่องไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรา1ก็คือ ประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่มีกฎหมาย2มาตรฐานในราชอาณาจักรเดียวเนี่ยมันก็คือการสร้างรัฐคู่ขนาน ถูกไหมคะมันก็คือการเปลี่ยนแปลงเป็นรัฐอิสลามนั่นแหละ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยศาลท่านพิจารณาตาม หลักการณเวลานั้นแล้วก็หลักฐานณเวลานั้นท่านก็บอกอยู่แล้วว่าดิฉันเนี่ยอธิบายไปเนี่ย พูดลอยๆไม่ได้มีหลักฐานอะไรประกอบ จึงไม่เป็นที่น่าเชื่อถือและโดยเฉพาะตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นนายกสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาแต่ซึ่งได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย การพูดอะไรไปเนี่ยมันควรจะต้องมี หลักฐาน เอกสารรองรับอันเนี้ยท่านพูดถูกแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีหลักฐานเอกสารใดๆไปชี้แจงวันที่สืบคดีเนี่ยท่านก็ต้องพิพากษาให้ดิฉันผิดตามคำฟ้องเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่บอกว่าศาลไม่ยุติธรรมหรือว่าศาลอิสลามเนี่ยอันนั้นขอให้ท่านลบคอมเมนต์ด้วยนะคะเพราะว่าการกระทำเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทศาล ท่านอาจจะพูดด้วยความเป็นห่วงดิฉันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ดิฉันเนี่ยไป ลง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาหลายคดี ดิฉันเข้าใจประเด็นที่ท่านพูดท่านหมายถึงแล้วก็ท่านพิพากษาท่านตัดสินมาก็คือให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายโจทก์แล้วก็ฝ่ายจำเลยนะคะท่านไม่ได้แบบปิด ท่านไม่ได้ปิดโอกาสในการที่จะเสนอความเห็นหรือว่าเสนอความจริงแต่ปัญหาคือตัวดิฉันเองนี่แหละพลาดเนื่องจากว่าช่วงนั้นคดีเยอะเตรียมเอกสารไม่ทันเตรียมหลักฐานไปประกอบการแก้ต่างไม่ทันเมื่อหลักฐานเตรียมไม่ทันก็เลยได้แต่อธิบายด้วยคำพูดปากเปล่าเมื่อคำพูดปากเปล่าเนี่ยในชั้นศาลเนี่ยมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วทุกท่านก็ทราบว่ามันใช้ไม่ได้ดิฉันเองก็ทราบว่ามันใช้ไม่ได้แต่มันเตรียมไม่ทัน <laughs> นะคะมันเตรียมไม่ทัน แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็ยัง บอกว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผลพิพากษาที่ออกมาเนี่ยถ้าไม่พึงพอใจหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็สามารถอุทธรณ์ได้ คือยังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ถึงชั้นฎีกาเพราะฉะนั้นพี่น้องเราก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปหรือว่าฝั่งมุสลิมเนี่ยก็อย่าเพิ่งกระเพื่อมกระพือปีกจนเกินเหตุนะคะไม่งั้นปีกมันจะหักก่อนนะคะดิฉันขอเตือนด้วยความหวังดียังไงก็แล้วแต่พฤติกรรมพฤตินัยอะไรทั้งหลายแหละหรือทางนิตินัยเนี่ยเราก็จะต้องชี้แจงให้ศาลท่านทราบศาลท่านไม่รู้หรอกว่า ถึงแม้ว่าจะรู้อะไรก็แล้วแต่ว่าการพิจารณาคดีเนี่ยหลักฐานจะต้องส่งพร้อมนะคะเพื่อให้ท่านประกอบการพิจารณา เพราะฉะนั้น ท่านที่คอมเมนต์ ว่าศาลนะคะก็ให้ลบคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเห็นแก่ความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการสนับสนุนขอบคุณทุกๆคนนะคะแม้กระทั่งฝ่ายตรงข้ามการที่เขาทำแบบนี้มันเท่ากับว่ามันเป็นการลับคมให้ตัวดิฉันด้วยนะคะลับคมลับปัญญาลับสมองให้รู้ว่าการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยให้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาคิดแบบไหนเพราะครั้งแรกที่ดิฉันเจอเนี่ย ที่ดิฉันพบเจอว่านายสายันนี้ไม่ใช่ทนาย